3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำไปทั้งหมด 1,000 กว่าคอนเทนต์ เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ที่เราอยากจะเล่า แล้ว channel ของเรามันก็เติบโตขึ้นมา มันเติบโตมาพร้อมกับทุกๆคนที่ร่วมโตไปด้วยกัน ย้อนกลับไปในวันที่ช่องของเรายังเล็กๆเนี่ยคนดูของเราก็จะมีกลุ่มเดียว ในวันนี้ที่คนติดตามเราเติบโตขึ้น ผมจะไปคาดหวังว่า1คอนเทนต์ที่ทำออกไปมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในทุกๆจุดเนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะบางคนอาจจะยังไม่ทันได้เริ่มทำธุรกิจเลย บางคนอาจจะกำลังเริ่มทำธุรกิจ บางคนอาจจะทำธุรกิจไปจนเจอปัญหามหาศาลแล้ว มันไม่มีทางที่เนื้อหาที่ออกไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะโดนทุกๆ จุดของทุกๆ คนได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ในช่องของผมต่อจากนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะประกาศแยกรายการแล้วก็แยกช่อง แต่ก่อนที่จะไปอธิบายว่าแต่ละรายการและแต่ละช่องมันจะเป็นยังไง ผมอยากให้คุณได้ไปดูตัวอย่างคอนเทนต์ในยุคต่อไปของเรากันก่อน
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic.
บาร์บี้ตุ๊กตาของเล่นที่ไม่มีใครรู้จัก ปรากฏการณ์ของบาร์บี้ไม่เพียงแต่จะเป็นตุ๊กตาของเล่นเท่านั้น แต่ยังเป็นทั้งแรงบันดาลใจ ความฝัน และความกล้าหาญที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะสนับสนุนผู้หญิงด้วยกัน ให้ภูมิใจในตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น และสร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกใบนี้ จากวันนั้นมาถึงวันนี้บาร์บี้ที่มีอายุกว่า 60 ปี กวาดรายได้ไปแล้วในปีที่แล้วกว่า 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 58,000 ล้านบาท แต่ความสำเร็จของบาร์บี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แล้วบาร์บี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ The Insider จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้นของบาร์บี้มาจากรูธแฮนเลอร์เจ้าของโรงงานของเล่นชื่อดังอย่างแมทเทลที่ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตุ๊กตาของเด็กผู้หญิงในสมัยนั้น มีแต่ตุ๊กตาหมีหรือตุ๊กตาเด็ก baby อย่างกะจะให้ลูกสาวของพวกเราซ้อมเป็นแม่บ้านแม่เรือนยังไงอย่างนั้น ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะใครๆก็บอกว่าผู้หญิงในสมัยนั้นเป็นได้แค่อาชีพเดียวก็คือแม่บ้าน แต่แฮนเลอร์ไม่คิดอย่างนั้น เธอซื้อตุ๊กตาของบลายลิลลี่ซึ่งเป็นตุ๊กตาผู้หญิงรูปร่างสง่างาม หุ่นดียังกะหลุดออกมาจากความฝันให้กับลูกสาวของเธอที่มีชื่อว่าบาบาร่าพร้อมกับบอกลูกสาวเธอว่าที่จริงแล้วลูกโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายกว่าที่พวกเราคิดกัน เมื่อแท้ที่จริงแล้วตุ๊กตาบายลิลลี่เป็นตัวการ์ตูนของสาวนักเต้นที่ชอบยั่วล่อลวงผู้ชายรวยๆ ให้มาเสียเงินกับเธอ ดังที่ปรากฏกันให้เห็นอยู่บ่อยๆ บนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของเยอรมัน วันนั้นเองแฮนเลอร์จึงตัดสินใจสร้างตุ๊กตาของเธอขึ้นมาเอง โดยชื่อบาร์บี้ก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มาจากชื่อลูกสาวของเธอบาบาร่านั่นเอง และถ้าผมไม่ต้องบอกพวกคุณก็คงจะเดากันได้ว่าตุ๊กตาตัวที่ 2 ของบาร์บี้ที่ออกมาเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าเคนก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหนอีกเช่นกัน แต่คือลูกชายของพวกเขา นั่นก็คือเคนและบาบาร่านั่นเอง กูว่าประมาณนี้ได้นะ คือเชื่อป่ะถ้าคุณถามผมว่าชอบนักการตลาดคนไหนที่สุดเนี่ย ไม่ใช่เอเจนซี่เลยเป็นคนไทยด้วย เชื่อไหมครับว่าเขาคนนั้นคือคนขายดอกไม้เฮ้ยขายดอกไม้จริง คือวันก่อนครับ คนขายดอกไม้โทรมาแล้วก็ถามว่าสวัสดีครับพี่พงศธรพี่ยังคบแฟนคนเดิมอยู่หรือเปล่าครับ อะไรนะครับอ๋อพี่คบแฟนคนเดิมอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าผมเนี่ยโทรมาจากร้านดอกไม้นะครับแล้วยังไงนะครับก็เพราะว่าในวันนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยพี่โทรมาสั่งดอกไม้กับเราครับบอกว่าเป็นวันครบรอบแสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพี่ยังคบแฟนคนเดิมอยู่เนี่ยก็น่าจะใกล้ถึงวันครบรอบแล้วถูกไหมครับเฮ้ยรู้จริงแล้วเราในฐานะผู้ชายนะลืมจริงคือไม่ได้ลืมวันครบรอบแต่ว่าลืมไปว่ามันต้องสั่งดอกไม้ก่อนลืมไปว่าของแบบนี้มันต้องเตรียมตัวแล้วเอาจริงๆเขาไม่ได้โทรมาหาผมแค่วันครบรอบนะครับวันที่1วันที่2กุมภาเนี่ยเขาโทรมาละพี่พงศธรครับลืมอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วนะครับเฮ้ยของจริงแล้วพอเขาทำแบบนี้เนี่ยถามว่ายอดขายของร้านเขากับยอดขายของร้านดอกไม้ร้านอื่นต่างกันไหมผมว่าต่างยังไงก็ต่างและนี่แหละครับคือตัวอย่างยุคใหม่ของพวกเราในวันนี้ NopPongsatorn ไม่ได้มีผมคนเดียวแล้วครับแต่ว่ายังมีทีมงานเบื้องหลังอีกหลายชีวิตดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือเราจะมี2ช่องด้วยกันนั่นคือช่องแรก NopPongsatorn คือช่องของผมเองและอีกช่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พวกคุณได้เข้าไปติดตามกันนั่นคือ The Insider จะเป็นช่องที่รวมข่าวสารและความรู้ธุรกิจการตลาดที่เยอะที่สุดและเป็นประโยชน์ที่สุดอยู่ในช่องเดียวนะครับซึ่งเสาหลักเนื้อหาของ The Insider เนี่ยจะมีอยู่4แกนด้วยกันครับนั่นคือ Brand Insider กว่าแบรนด์นี้จะประสบความสำเร็จมาอย่างทุกวันนี้เขาผ่านอะไรมาและเขาทำอะไรไปบ้างเหมือนที่คุณได้เห็นในตัวอย่างบาร์บี้เมื่อกี้นี้ Marketing Insider ล้วงลึกและวิเคราะห์เทคนิคการตลาดของทั้งธุรกิจไทยและธุรกิจต่างประเทศที่ทำการตลาดได้อย่างแยบยลและประสบความสำเร็จ 3. Success Insider พาไปคุยพาไปเจาะ insight ของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะอยากฟังใครอยากฟังเรื่องของคนไหนไทยหรือต่างประเทศเราจะไปหามาให้คุณและเสาสุดท้าย First Million Insider เชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยล้านหรือพันล้านเขาต้องผ่านล้านแรกมาก่อนแล้วล้านแรกในชีวิตเขาหามายังไงติดตามบทสัมภาษณ์นี้และคอนเทนต์ทั้ง4เสาหลักของเราได้ใน The Insider ติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok แต่ละช่องทางมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกันเพราะตอนนี้เรามีทั้งทีมที่ทำ production ไปถ่ายทำไปสัมภาษณ์ทีมเขียนบทความทีมวิเคราะห์และทีมที่ติดต่อแปลลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศ The Insider จะเป็นช่องข่าวและช่องธุรกิจที่เจาะลึก Insight ในแวดวงของธุรกิจและการตลาดที่ดีที่สุดที่พวกคุณเคยเจอมาเลยและในช่องของผมเอง NopPongsatorn ผมจะได้ใช้พื้นที่นี้ในการพูดคุยกับพวกคุณในแบบที่เป็นกันเองมากขึ้นพูดคุยกันได้ลึกมากขึ้นและสนิทกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่พูดคุยกันลึกมากขึ้นเอาปัญหาที่เจอในการทำธุรกิจจริงๆของผมหรือของคุณมาพูดคุยกันมากางมาจับเข่าคุยกันลึกๆนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะทำในช่องของผมมานานแล้วแต่อย่างที่บอกครับในก่อนหน้านี้พอคนติดตามมันหลากหลายกลุ่มผมก็ทำไม่ได้สักทีแล้วเรื่องต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องของผมเนี่ยเรื่องของคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชมทางบ้านหรือเพื่อนๆลูกค้าผมนักเรียนของผมก็มีหลายเรื่องที่เราอยากจะเอามาจับเข่าคุยกันบนโต๊ะนี้เราก็จะมาไลฟ์คุยกันนะครับทำคอนเทนต์ที่คุยกันแบบลึกๆก็จะอยู่ในช่อง NopPongsatorn และตอนนี้เรามี community กันด้วยนะครับเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันได้ฟรีตอนนี้มีหลายร้อยคนแล้วเราก็จะนัด meet up กันบ่อยๆด้วยเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันนะครับมันสนุกแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆดังนั้นฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมติดตามช่อง The Insider ในทุกช่องทางนะครับถ้าคุณยังอยากฟังประวัติของแบรนด์เรื่องราวของแบรนด์เรื่องราวเคสการตลาดต่างๆถ้าคุณเคยชอบคอนเทนต์เหล่านั้นในช่องผมวันนี้ คุณต้องไปตามในช่อง The Insider แล้วนะครับ ช่องผมจะยังเล่าเหมือนเดิม แต่เป็นในเวอร์ชันที่พูดคุยกันลึกซึ้งกว่า แต่ช่อง The Insider จะทำให้คุณเปิดโลกได้กว้างกว่า ดังนั้นอย่าลืมตามกันนะครับ The Insider และ NopPongsatorn ทั้ง2 channel นี้ฝากติดตามกันทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะใน description แล้วก็ใน top comment ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในทั้ง2ช่องทางใหม่และยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่ของพวกเราครับ เอาจริงๆนะอยากรู้ว่าถ้าจะต้องจัดไลฟ์เนี่ยทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งไม่รู้ต้องจัดวันไหนดีผมคุยกับทีมงานมาแล้วทีมงานก็นึกไม่ออกว่าจริงๆวันไหนดีที่สุดผมเลยคิดว่าผมมาถามพวกคุณดีกว่าอยากให้ไลฟ์วันไหนนะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์แล้วไลฟ์เวลากี่โมงผมอยากรู้จริงๆนะเอาเรื่องของผมมาคุยกันเอาเรื่องของเพื่อนๆเอาเรื่องของพวกเรามาคุยกันยกปัญหามาคุยกันบนโต๊ะผมวิเคราะห์ให้ฟังฟังเพื่อนๆในไลฟ์วิเคราะห์กันไปด้วยให้มันน่าจะสนุกนะก็ช่วยโหวตเข้ามาหน่อยนะครับอยากจะให้ไลฟ์ทุกวันไหนเวลากี่โมงพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะจัดตารางไลฟ์ให้ตาม request เลย